ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังยังอยู่ที่ประเทศพม่านะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปเยี่ยมไปนมัสการพระธาตุอินแขวนนะคะ พระธาตุที่ชาวพุทธศรัทธาเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งชาวพุทธในประเทศพม่า แล้วก็พุทธศาสนิกชนของประเทศไทยนะคะ หลายคนรู้จักพระธาตุอินแขวนเป็นอย่างดีจากการอ่านหนังสือนะคะ หลายคนได้เดินทางมาด้วยตัวเองแล้ว ทางรายการจะพาท่านผู้ชมเดินทางนะคะผจญภัยไปกับการเดินทางขึ้นเขา เห็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ของประเทศพม่านะคะ แล้วก็เยี่ยมชมบรรยากาศอันงดงามบนยอดดอยที่พระธาตุอินแขวน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพาไปชื่นชม ความงดงามของประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ ทั้งวัดวาอาราม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ของชาวพม่า ในกรุงหงสาวดี วันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่เจดีย์ไจชิโย หรือในชื่อที่คนไทยรู้จักพระธาตุอินแขวน จะพาไปบุกน้ำลุยฝนขึ้นเขากันค่ะ ออกจากหงสาวดี คณะมุ่งหน้าสู่คิมปูนแคมป์ แวะสักการะพระประธานในพระอุโบสถ ก่อนจะไปขึ้นรถบรรทุก ขึ้นเขา เพื่อไปนั่งเสลี่ยงต่ออีกทอดหนึ่ง เพื่อนำพุทธศาสนิกชน ไปสักการะพระธาตุอินแขวนอันศักดิ์สิทธิ์เป็นศรัทธาของคลื่นมหาชนจริงๆค่ะ ที่จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของการเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพม่าสักครั้งในชีวิต ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะพบกับอุปสรรคกับฝนที่ตกมาไม่ขาดสาย แต่ละคนก็มุ่งมั่นไม่ย่อท้อกับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ บางท่านก็นั่งเสลี่ยงที่ทางรายการนำภาพมาให้ชมกันค่ะ ได้เห็นบรรยากาศของความหฤหรรษ์และบรรยากาศของความศรัทธาและการมุ่งมั่นที่จะเอาชนะจิตใจของตน เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางบนยอดเขาสูง ก็จะทำให้เห็นว่าแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกนั้น มีมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะชาวพุทธค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุอินแขวนนะคะ เราเดินทางในช่วงกลางวันหลังจากไปหลายๆที่มา แล้วก็มาถึงนี่ตอนค่ำ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะค่ำมากแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกับเราก็ไม่เหน็ดเหนื่อย เพราะว่าบางคนเนี่ยเดินขึ้นมาจากข้างล่าง บางคนก็นั่งเสลี่ยงขึ้นมาค่ะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 45 นาทีค่ะ วันนี้มีฝนตกด้วย แต่เพราะความศรัทธานะคะ ในความเป็นชาวพุทธ ทุกคนก็ยัง มีความพยายามที่จะมากราบนมัสการท่านในทันที แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าตรู่ประมาณตีสี่ตีห้าทุกคนก็จะตื่นมารับอรุณ แล้วก็มากราบนมัสการพระธาตุอินแขวนที่นี่ด้วยนะคะ ที่ผู้ชมเห็นข้างหลังเนี่ยนะคะ มีแสงแล้วก็พระธาตุอินแขวนท่านเป็นสีทอง ตัดกับท้องฟ้าดูแล้วดูด้วยสายตาตัวเองงดงามอย่างที่หาสิ่งอะไรมาบรรยายไม่ได้เลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเที่ยวเหมือนกันค่ะ ที่นี่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
พระธาตุอินแขวนหรือที่ชาวพม่าเรียกว่าไจทิโย ในภาษามอญหมายความว่าหินรูปหัวฤาษีตั้งอยู่ที่เมืองไจโถอำเภอสะเทิม เขตรัฐมอญของสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ลักษณะเด่นคือเป็นก้อนหินสีทองขนาดใหญ่ สูง 5.5 เมตร ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันอย่างมินเม เหมือนจะหล่นลงมา และท้าทายแรงดึงดูดของโลก โดยไม่ตกลงมาอย่างเหลือเชื่อค่ะ พระธาตุอินแขวนนับเป็นหนึ่งใน5สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าต้องไปสักการะ และก็ยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิด ปีจอ หรือว่าปีสุนัข ชาวพม่าเชื่อว่าถ้าผู้ใดได้มานมัสการครบ3ครั้งแล้ว จะมีแต่ความสุข ความเจริญ โดยมีความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณว่า พระอินทร์ได้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ เพื่อนำพระธาตุมาวางไว้ที่ยอดผา เพื่อให้ผู้คนได้มาเคารพสักการะค่ะ ในช่วงเช้าตรู่ ณ พระธาตุอินแขวน แสงสีทองกำลังจับขอบฟ้า พระธาตุอินแขวนอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งตระหง่าน สีทองเหลืองอลาม และวิถีชีวิตของผู้คนกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางบรรยากาศของความสุข ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มุ่งเดินทางมาถึงณดินแดนแห่งนี้ ด้วยใจและแรงกายอันมุ่งมั่นค่ะ พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตยามเช้า เณรน้อยเดินนำหน้า ให้เสียงระฆังเป็นสัญญาณในการเดินทางมาถึงแล้วของพระสงฆ์ ให้ทุกท่านได้เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมกายให้พร้อมออกมาใส่บาตรกันค่ะ และช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราก็พร้อมออกเดินทางกันอีกครั้ง เดินลงจากเขาด้วยความเบิกบานใจ บางท่านก็นั่งเสลียง เป็นภาพความประทับใจที่อยากร่วมแบ่งปันความสุขนี้ให้กับท่านผู้ชมค่ะ
มิงกะลาบาค่ะ
မင်္ဂလာ ပါ
สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากเขาด้านบนนะคะ ที่มาจากพระธาตุอินแขวนค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเราพักบนนั้นเลยค่ะ เนื่องจากเรามาถึงค่ำนะคะ ตอนนี้กำลังเดินลงไปอีก 20 นาทีค่ะ
ตามรายทางนะคะ เราจะพบที่พักเล็กๆของชาวบ้าน บางท่านกำลังหุงหาอาหารเช้าค่ะ
มิงกะลาบา ทำอะไรคะโบโบทำอะไรคะ
หุงข้าว
หุงข้าวหุงข้าวแบบหุงข้าว
อ๋อไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่น้ำชา
เป็นน้ำชาอ๋อเป็นต้มน้ำชาไว้ดื่มเหรอคะโบโบ
ครับ
หุงข้าวแล้วก็ต้มน้ำชายังใช้ไม้ฟืนอย่างนี้อยู่อ๋อแล้วก็นี่ก็เป็นเตา
ปลอดภัยดีค่ะ แต่พอลงนะคะ มันเซ ไม่รู้ว่ามันเมาหรือว่ามันเซเขาเนี่ย
หนูใช้เงินเป็นนะคะเนี่ย จ่ายค่าเสลี่ยงค่ะ ไม่รวมค่าขนมนะคะขนมอีกค่าขนมด้วย
ค่ะเหนื่อยมากค่ะสไตล์
ไม่เหนื่อย นั่งเสลี่ยงเหนื่อย
นั่งเสลี่ยงเหนื่อยค่ะ
ประทับใจมาก
เดี๋ยวมาอีกค่ะ
ตั้งใจมาเลยครับ
ชนะทาแป้ง เป็นไงครับเป็นสาวพม่าเป็นไงบ้าง
สวยค่ะหนูสวยเหมือนพม่าไหมคะ
ท่านผู้ชมคะ เรากำลังจะไป Take Adventure อีกรอบขาลงนะคะ นี่เป็นรถกระบะดำค่ะ แล้วก็ผู้ร่วมเดินทางกับเราก็มีความพร้อมค่ะ
การเดินทางของคณะแฟมทริปบนยอดเขาสูง เพื่อมาสักการะพระธาตุอินทร์แขวน ด้วยแรงศรัทธาของทุกคนกำลังจะผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันค่ะ สิ่งที่ได้เก็บเกี่ยวจากการเดินทาง จะเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตอยู่อย่างมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพิ่มยิ่งขึ้น และพุทธศาสนาจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีที่สุดให้กับชาวพุทธ เพียงแค่เราน้อมระลึกถึงธรรมไว้บ้าง ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ พรุ่งนี้เราจะพาไปสักการะพระมหาเจดีย์อันงดงามที่สุด ที่ผู้คนเดินทางมาชมความงดงามจากทั่วทุกมุมโลกนะคะณมหาเจดีย์ชเวดากอง ไปสัมผัสบรรยากาศของความศรัทธาของชาวพม่าด้วยกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินบางกอกแอร์เวย์สผู้สนับสนุนในการเดินทางในครั้งนี้ และขอขอบคุณเมียนมาเซ็นเตอร์ผู้อำนวยความสะดวกในการเดินทางในประเทศพม่าค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการเดินทางท่องเที่ยวประเทศพม่าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025381811 หรือ www.myanmarcenter.com ค่ะ
เป็นยังไงคะท่านผู้ชม ได้เห็นการเดินทางที่ผจญภัยนะคะ ได้เห็นสิ่งแวดล้อม ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์เขียวขจีของประเทศพม่า ประเทศนี้มีทรัพยากร ทางธรรมชาติอยู่อย่างมากอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ประเทศนี้อยู่ใกล้ๆประเทศไทยแค่นิดเดียวเองนะคะ แล้วประเทศนี้ก็มีประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกับประชาชนคนไทยเรานะคะศรัทธาในพุทธศาสนา ความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมมีอย่างลึกซึ้งอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่เราจะมองมุมไหนนะคะ ท่านผู้ชมคงเห็นทั้งวิถีชีวิตบรรยากาศต่างๆ ซึ่งทางรายการอยากให้ท่านผู้ชมที่มีโอกาสมีศักยภาพได้มาเยี่ยมชม และโดยเฉพาะ ชาวพุทธนะคะ ได้มาเยี่ยมนมัสการพระธาตุอินทร์แขวนสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ แล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางค่ะ ซึ่งเดินทางไม่ได้ยากเย็นเลยค่ะ ในสมัยนี้ค่ะ วันนี้รายการลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ติดตามชมต่อ เพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมเจดีย์ชเวดากองที่มีชื่อเสียงก้องโลกด้วยค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง